อะไรเงี้ย
อันไหน
ไม่มีที่จะตั้งมือถือ
ยังไม่อ๋อมีอยู่ข้างล่าง
โอเค สวย
ต้องเอา
มีใครเอาขึ้นมาให้ได้ไหมคะ
โอเคไหม โอเคละโอเคละ
ตั้งควบคู่กันไป
อ่าได้
มีใครเอาขาขึ้นมาให้ได้ไหม
อ่า ฝากกดปุ่มเรียกแม่บ้านหน่อยครับ บ้านพี่สามารถกดเรียกแม่บ้านได้
เลิศสุดปังอ่ะพี่ยีทไหนขายของหน่อยสิ
เลิศไหม สวัสดีครับจากยีสยีสจากเพจยีสพาช็อปนะครับยีสพาช็อปคือยอยักษ์สระอีสอเสือตอเต่ากะลันนะครับแล้วก็พาช็อปชอช้างไม่โทรออ่างปอปานะครับเพจใน Facebook นะครับวันนี้มีไลฟ์กับน้องซามีน่านะฮะคนไหนสนใจอยากจะ ซี เอฟ สินค้าราคาลด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ฝากอุดหนุนน้องซาบีน่าหน่อยนะวันนี้พาน้องซามีน่ามาขายของนะจ๊ะนี่เลยตีดิง
เนี่ยก่อนจะเริ่มไลฟ์นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราเอากำลังจัดของกันเนี่ยก็สามารถ
ตีดิง อ่า
เอฟ ได้แต่ซาจะบอกนะว่าที่ซาไลฟ์วันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นเนาะเดี๋ยวเราจะแชร์ไปด้วยพอแชร์ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้
ครับ ครับ อ่า
เอฟ ผ่านลาเอ่อผ่านเพจนะคะยีทพาช็อปนะคะเพจของพี่ยีทนะยังไงฝากด้วย
ครับ ใช่
ยีทพาช็อปยอยักษ์สระอีนอหนูต่อเต่ากระรัน
เอ้ย สอเสือต่อเต่า
อ๋อสอเสือยอยักษ์สระอีสอเสือต่อเต่ากระรันนะคะยีทพาช็อปนะคะ
สอเสือต่อเต่าการัน ครับ อ่า
เพราะว่าสินค้าของเราดีทุกตัวใช่ไหมคุณพี่ เพราะว่ามันเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ
สินค้าดีทุกตัวใช่แล้วจ้า
แล้วก็ราคาลดตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
มีมากมายหลายสิ่งอย่าง แต่วันนี้เราจะเน้นหนักไปที่สกินแคร์
กินแคร์ดูแค่ละตัวนี้นะ
อาจจะไม่เก็บไฟอาจจะลด
ไบโอเดอร์มาตัวนี้ตัวที่แบบ
ค่ะ
แสง
เป็นตัวลบเครื่องสำอางนะเป็นตัวรีมูฟ
ค่ะ
รีมูเวอร์นะตัวเนี้ยที่อื่นเขา
ค่ะ
ไม่
ขายกันอาจจะแบบแปดเก้าร้อย
ตัวดำ
อืม ที่นี่ขาย
บอกก่อนเลยห้าร้อยเก้าสิบนะใครอยากได้รีบเข้ามานะ
ปังมาก รีมูเวอร์หนึ่งตัวนะจ๊ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ยั่วๆบดบด
มีทั้งชมพูและสีเขียวนะครับ
ต่างกันยังไงคะสีชมพูและสีเขียว
ตรงเดิมไว้ตรงเดิมไว้เดี๋ยว
สีชมพูกับสีเขียวนี่เลย ชมพูสำหรับคนผิวแพ้ง่ายส่วนสีเขียวสำหรับคนผิวมันแล้วก็ผิวผสมนะจ๊ะ
อืม
นี่เลยชิง
ผิวมันผิวผสมเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายเป็นตัวนี้เลย
เขียวแพ้ง่าย อ่า
ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนบอกเป็น water ป่ะคะ ไม่ใช่เป็น
ใช่ครับเป็น water ครับ
หรือเป็นทั้งสองตัวเลยป่ะคะ
ใช่เป็น water สองตัวเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มีมันไม่มี
เป็นแบบเดียวกัน
oil เป็น oil เลิศชอบตรงนี้นะคะสำหรับผิวผิวแพ้ง่ายต่างๆ
ไม่มี oil จ้า อ่า
ก็คือได้เลย
พ่อค้าก็ใช้นะ
สวัสดี แปดสิบสี่ คนที่รับชมเราอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เราใกล้จะไลฟ์แล้ว
น่า น่ารับทานน่ารับทานหมายถึงใครครับน่ารับทาน
พ่อค้าจ้ะ ดูทรงแล้ว อยากรับทานพ่อค้าหนึ่งนะจ๊ะ
<laughs> อ่าดีงาม
สวัสดีค่ะ เขาบอกถูกมากบอกแล้วใช่นะคะ
ถูกมากเข้ามาเข้ามาที่เพจยีสพาช็อปเลยฮะเดี๋ยวจะขายวันนี้ราคาแบบถูกมาก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะแชร์ให้นะทุกคนเพื่อเป็นการบอกว่าเนี่ยอ่ะเรามีหลายตัวด้วยนะคะ
นี่ ถูก อย่างลิปชีตัวนี้เอาหน้าน้องเข้ามาด้วยดิ
อ่าได้
อ่าเห็นไหมเนี่ยเห็นคนสวยเห็นไหม
เอ้ ยว่าไป
นี่ลิปชีจากราคาจริงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสี่สีนะฮะของแก๊งพี่ฮิวีนะฮะ
อ่าฮิวีไปฮิวีมา
ยิดขายแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ
อืม
นี่ดูเลยมีสี่สีนะ unlimited ด้วย
พ่อค้าดีมากแม่
รับมาเนี่ย
พวกหล่อน พวกหล่อนจะผิดประเด็น พวกหล่อนจะมาจ้องมองพ่อค้าอย่างนี้ไม่ได้ฉันให้พวกหล่อนมาซื้อของ
เอ อ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
จ้องพ่อค้ากันสุดฤทธิ์
อืม ผิวติดสารอยู่ทำไงฮะ
ผิวติดสารอยู่ทำไงดีคะ ผิวติดสาร
ตอนนี้ถ้าผิวติดสารอยู่ต้องรักษากับทางคลินิกดีที่สุดนะครับพ่อค้าไม่แบบว่าไม่อยากขายสินค้าแบบให้ลูกค้าแบบขนาดนั้นเราอยากให้ลูกค้าแบบใช้แล้วเกิดผลที่ดีเราไม่ได้แบบว่าจะดึงดันให้ลูกค้าใช้อ่าถูกโอเค
อืมอืม อืม อืมค่ะ สักแต่ว่าขาย สวัสดีค่ะ
ยังไง
สวัสดี หนึ่งร้อยเจ็ด คนที่รับชมอยู่นะคะซาอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
ซามีโอกาสได้กลับเข้ามาไลฟ์นะคะ
ครับ อ่า
ของเพจยีทพาช็อปอีก เมื่อวานไลฟ์ไปแล้วนะคะ ทางเพจพี่เขาวันนี้ก็ไลฟ์อีกนะคะ
ไลฟ์อีก
และอยากจะบอกว่าวันนี้นะสำหรับใครที่ติดค้างไว้ว่าอยากจะ F น้ำหอมให้ดิฉัน
อ่า
สามารถ F น้ำหอมให้ดิฉันได้จ้ะ
ถูกต้องฮะ ถูกวันนี้ชาชาสวยมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ชาสวยมากสวยทุกวันฮะเมื่อวานก็สวยจริงๆดูซิวันเนี้ยวันเนี้ยซาไม่ได้ทาลิปสติกมาแต่วันเนี้ยจะให้ซาทาลิปสติกทุกตัวเลยอ่า
จะมาลองลิปสติกนะคะ พี่เขาบอกว่ามีประมาณ
ให้ลอง
หกสิบห้า สีทากันให้ปากเบิร์นถึงจมูกไปเลย เอองง
เอ
ยังไง
อ คลินิกอยู่ที่ไหนครับ
ไม่ใช่คลินิกค่ะ
อ๋อไม่ใช่คลินิกก็หมายถึงว่ายิดบอกว่าคนไหนที่มีผิวที่ติดสารต้องไปพบแพทย์ที่คลินิกหรือว่าพบแพทย์เฉพาะทางนะฮะไม่ควรจะใช้ครีมหรือทาครีมมั่วคือเราลองไปพบแพทย์ดูก่อนเราจะได้รู้ว่าติดสารอะไรใช้อะไรนะครับ
นี่ แม่พ่อค้าหลอดละเท่าไหร่พ่อค้าไม่ขาย
เอ้ย
มีไหมล่ะสิบล้าน ถ้ามีสิบล้านเนี่ยเขาไปเอาไหมยังไง
เออ อ๋อเอายังไงพ่อค้าหล่อละเท่าไหร่เข้าที่เพจยีสพาช็อปเลยฮะมาอุดหนุนพ่อค้าเยอะๆเดี๋ยวพ่อ้
ได
ค้าจะได้ไลฟ์ตลอดตลอดนะครับ
เอออุดหนุนเนี่ยระหว่างรอ อันนี้เริ่มหรือยังคะคุณพี่
อ่า ยังฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว
อ่ารอแป๊บหนึ่ง
คุณผู้ชมอยู่กับซาไปก่อนนะเดี๋ยวไปเอาที่ตั้งกล้องให้น้องก่อนอ่า
อ่าได้ ได้ ขอบคุณมากค่ะ พี่แม่บ้านยังไม่มาใช่ไหม
มาแล้วเอาเอาบอกให้เอาที่ตั้งกล้องยัง
ทุกคนนะคะ วันนี้สวยปังมากฟาดหน้าโดยแม่บอมนะจ๊ะแล้วก็ผมวันนี้นะคะ
อ๋อมีค่ะมีที่ตั้งกล้องแล้ว แต่วันนี้จะไม่ชิมคอลลาเจนถูก
ผมฟาดโดยชินะจ๊ะ จากร้านมันตานะคะมันมันธนานะจ๊ะ
ไปเอาที่ตั้งกล้องไลฟ์มาให้หน่อย
มันธนาสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะจ๊ะ เป็นร้านของพี่โจ พี่โจเนี่ยเขาเป็นแบบว่า
อะไรนะ
ทีมงานของชิ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาดีมาก ยั่วมากฟาดฟาด แม่ปากสีนี้ไม่ได้ทานะจ๊ะวันนี้ไม่ทาปากมาเพื่อที่เราจะมาลองลิปกันนะคะ
แป๊บนึงพี่ขอชิมสามนาที
ซึ่งมีหลายตัวมากนะคะ รอ F รอโอนได้เลยจังไงคุณปอนจังไงนะจ๊ะ นี่เลยจ้าลิปนะคะของพี่ชีนะ สามารถ F ได้แต่ว่าไม่สามารถ F ได้ในเพจดิค่ะ
Comeback
Come back again ทุกคนจังไงทุกคนขายของวันนี้ขายของขายหลายตัวมาก ขายหลายตัวมากนะจ๊ะ ต้องซื้อสักหน่อยนะ ถ้าถามแล้วไม่ซื้อนี่ฉันจะเอาไม้หน้าสามฟาดขาพวกหล่อนให้หักนะนึกออกไหมพูดคุยกันแล้วก็ต้องซื้อกันด้วย วันนี้แต่งหน้าลุกปังมากนึกออกบ้าไม่ได้แต่งเองมันก็ต้องปัง เออ คนอื่นเขาว่าแต่งให้มันก็เลยสวยแต่งเองโอ้โหอีโบอีเบ้นึกออกมาซามิจ้ารู้จักเนยรินไหมเนยรินเป็นใครอะแม่
ใครคือเนยนิน
งงอ่ะ
แต่ประกอบประกวดหรือเปล่าเนยมีเพื่อนชื่อไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีสิ
ไม่มีเพื่อนชื่อเนยเลยเหรอ
เขาไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีนะคะในกองประกวดมีคนชื่อ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วจ้า
เลิศ แชร์เรียบร้อยอุ้ยน่ารักมากขอบพระคุณค่ะน่า
พร้อมแล้ว
เอากดยัง
รักมากจริงๆ
ยัง
อุ้ยพี่อย่างนี้แพงปะ
มา
มีแพง
แพงอยู่ใช่ไหมคะเพราะมันเป็น
อืม
จะเล่นให้ตรงอยู่
ของกล้องใช่ปะคะ
อ่ะ
เล่นให้ตรง
อันหนูหนูลองวางแบบนึงนะ
ไอ
หนูหนูทำไงได้บ้าง
ปึ๊บโอเคปึ๊บ
โอเคงั้นไปกดเริ่มเลยนะ
แล้วก็เดินอีกฝั่งหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ จีจี
โอเค
อย่าเพิ่งนะน้อง
ลงได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
โอเคโทษนะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะฮะ
อันนี้มันคือกิมบอลวะพี่มันเหมือนกิมบอลเลยอะ
โอเค กิมบอลคือ
กิมบอลคือ
คล้ายๆคล้ายๆโนนินอะ
นะคะแต่ว่าอย่างนี้หนูว่าล่าล่าจะหลายตังค์
เหมากู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนแม่สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ด
มา
บอกแม่ก็ย้ายเขาไปดูเลย
สิบสี่คน ย้ายมาดูที่อ่ะเนี่
ไอ
ยีพาช็อป
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกำลังนะ หนูสามารถสวิปกล้องไปได้บ้างหรือว่าแบบ
หรือไม่ไม่ก็อันเนี้ยนี่
ไม่ได้
ได้
ได้
สวิตช์
ได้
สิได้
ได้ดิ
ใช่ปะ
ไม่ว่าหนูใส่อันเนี้ย
อยากให้ไปดูที่เพจนี้นะหนูสวิปกล้องให้ก่อนนะทุกคน
ยีพาช็อป
นี่นะคะเพจยีทพาช็อปนะคะกำลังจะเริ่มไลฟ์กันแล้วทุกค น
test test ออกนะ
แชร์แล้วจ้าน่ารักมากสุดปังปังบุริเย่
โอ้ย
วันนี้เรามาขายของนะจ๊ะบอกเลยทุกคนวันนี้ขายถึงกี่โมงวันนี้ขายถึงสี่ทุ่มจ้ะวันนี้ขายของถึงถึงสี่ทุ่มกันไปเลยนะจ๊ะขายทุกวันขายทุกวันนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็กลับมาอีกพรุ่งนี้นะคะมาเจอกันเวลาสองทุ่มที่เพจเดิมนะคะกับยีพาช็อปนะจ๊ะสินค้าบอกเลยว่าเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ทุกตัวสินค้าของแท้แน่นอนนะจ๊ะไม่มีตีต่างและที่สำคัญค่ะราคานะคะลด
เออ มาเลย ใช่ครับ บิส มา ขอเรียงก่อนจะได้สวยๆ
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคา
ไม่เดี๋ยวเขาเรียกไอ้ ที
ถูกต้องจ้า
ลดเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะเด็กสระบุรีพูดเก่งทุกคนจริงเหรอแม่
เดี๋ยวไลฟ์นะ
จริงเจียง
จังไง
เจียงเจียง
จังไง
ยังไงล่ะครับ
เอาทุกคน
เอายัง
อย่า ลืมย้ายย้ายเพจย้ายไปดู
Are you ready?
ยังไงเอายัง
ที่ อ่ะเอาเลยแม่เริ่มมาเลยเริ่มเลย
อ่าอันนี้เอ็นยังฮะหรือว่าจะไลฟ์ไปด้วย
ไลฟ์ไปด้วยเลยแม่แม่
แต่จะลงไหมอะถ้า
ได้เลย
ซี เอ ต้องย้ายมา ซี เอ ยีพาช็อปนะ
ใช่ต้อง ซี เอฟ ต้องย้ายไปที่ยีทพาช็อปนะทุกคนเข้าใจที่หนูพูดเนาะ
มาแล้วจ้า
แต่ใน Facebook ได้ไอใน ไอ จีได้
เอาไลฟ์ยังฮะ
อ่าไลฟ์เลยแม่เริ่มแล้ว
อ่าขอขยับเตียงหน่อยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาวันนี้เจอกันอีกแล้วกับน้องซามีน่านะวันนี้
ซามินามินาเอเอ
จะบอกว่าท่องชื่อซามีน่าทั้งวันเลยวันนี้เพราะว่ารู้ว่าหนูจะมา
กลัวจะผิด
เออกลัวจะผิดประเด็นอะท่องทั้งวันเลยวันนี้ได้ผลตอบรับที่ดีเมื่อวานขายสินค้าได้เยอะลูกค้าติดต่อ
เดี๋ยวเรากำลัง
inbox มาเยอะมากว่าเอาน้องซามีน่ามาอีกได้ไหม
อันนี้จริงจังปะคะ
เอาน้องซามีน่ามาอีกเยอะมาก inbox มาทนกระแสตอบรับไม่ไหวทนกระแสตอบรับไม่ไหวยีดเลยต้องเอาซามีน่ามาอีกหลายวันเลยแต่ว่าวันไหนนั้นรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพราะว่าพ่อค้าจะไลฟ์ทุกวันจ้า
ขอบพระคุณค่ะ อันนี้
เอ อ มา
กดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อย เดี๋ยวลืมพ่อค้าขอกดกดกดติดอะไรนะกดแชร์ก่อนมา
เฮ้ยคุณลินคุณลิ
กดแชร์ด้วย
คุณลีน
นดาออกมา
กุลินมา
มาแล
แล้ว
แล้วเย้
้ว
สวัสดีค่ะ
กุลินลาดินลินลดาสวัสดีครับ ยึดขอแชร์ก่อนนะ อ้าวเพิ่มเสียงตัวเองอีกละซามิน่า แป๊บหนึ่งนะฮะมา
ตามมาจากเฟซซามีน่าค่ะอ่า
อ่าเลิศสุดปัง
เอ อ
เก๋สุด
สุดยอด
คนที่ดูในไลฟ์ซานะ
ปัง
อย่าลืมเข้าไปที่เพจยีทพาช็อปนะคะ เพราะถ้าคุณจะสามารถ
ใช่ยีสพาช็อป
ซี เอฟ ได้เฉพาะแค่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับระบบจะดูดนะฮะคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะฮะเพื่อจะได้ให้ระบบในการดึง ซี เอฟ เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับอ่า
อ่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอ่าหรือตอนนี้กี่คนแล้วคะ
อ่ะ
รับชมเรากี่คนแล้ว
ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วฮะ
ยี่สิบห้าคนค่ะ
ยี่สิบห้าคนรอสักครู่นะฮะ
รอสักครู่นะคะ
รอสักครู่นะจ๊ะมา
ดีแต่ไม่นี่ดี
กดแชร์ตัวเองก่อนแชร์ให้ตัวเองก่อน
คอปเตอร์บอกเอฟ พ่อค้าครับ
เออไอพ่อ
โอ้ยเอพ่อค้าคอปเตอร์มา
โอ้ยแรงมา ก
มาบินกัน
ซาแชร์ไลฟ์ของเพจยีพาช็อปอะค่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่หน้า feed นะคะ ก็กดเข้าตรงนั้นได้เลย
อ่า
เพราะตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะคะสำหรับคนต้องการที่จะ
มีคนบอกว่า
F สินค้าต้องเข้าไป
จำเสียงได้ด้วยเหรอ
F นะคะ
จำเสียงได้ด้วยนะเสียงหลังกล้องคือ
เสียงหลังกล้องคือพี่ฮิปโป โปเหรอคะใช่ครับพี่ฮิปโปรองมิส
ใช่ค่ะ
เอ ซี ดี ซี ตอนนี้คือลากมาช่วยงานแล้วหลังจากที่มาวันที่ประอะไรนะประกวดมิสยูนิเวิร์สอะไรที่แบบมา
ขอขอบคุณ
recap อะไรอ่ะ
ขอขอบคุณ
เออ
สยามดารา
อ๋อพี่ที่เป็นคนประกวดใช่ไหม
สยามดาราช่วย ตามมาจากเฟซพี่ซามีน่าค่ะขอบคุณนะคะพี่ตามมาจากเฟซซามีน่านะคะวันนี้ให้โอกาสน้องตลอดเลยน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็ขายของเก่งมาก
หนูว่าอยู่คุณคุณ ขอบคุณค่ะ
เออ
จริงๆนะ
เขาบอกว่าปักปักหมุดให้หน่อยเดี๋ยวหนูปักหมุดไอ้นี่
ลูกค้าแบบช่วยมาก อ่ายีสพาช็อปนะ
ไม่ไม่ ไอ
พ่อค้าก็แซ่บ
ยีสพาช็อปนะครับ
ยี
มา
ต่อสอเสือนะคะต่อเต่ากรัน
เอฟซีพ่อค้าก็เยอะนะ
ต่อเต่ากะลันนะ
เอฟ ซี พ่อค้าก็เยอะเนี่ย
ไหนพ่อค้าแซบขอบคุณนะครับ
นี่ชื่อเพจ
พาช็อป
ยีสพาช็อปช็อปชอช้างไม่โทรออ่างปอปลานะครับ
มามารอเลยรอเลย
มา
มาเลยจ้าทุกคน
มา คนไหนอยากได้อะไรมีอะไรอยากได้เป็นพิเศษไหมครับอุดหนุนน้องซามิน่า
นี่ชื่อเพจนะ
คนไหนอยากอุดหนุนอะไรน้องซามิน่ามา
ถ้าซื้อแล้วไม่ถ้าซื้อแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรซื้อให้หนูก็ได้นะ
เริ่มเลยเริ่มเลย อ่าได้เลย เปิดเรื่องอะไรดี
หรือว่า
ได้เบื้องอยากให้หนูสวย
อ่า วันนี้ค่ะเรามากันด้วยนี่ค่ะ
อ่า
ไม่รอไว้เลยนะคะ ก็คือเปิดปากไม่ใส่ไม่ทาลิปมาเลยเพราะฉะนั้นเราจะขายอะไรไปไม่ได้นอกจากขายลิป
เปิดมาเลย ขายลิป สติกตริกตริกอ่าลิปสติกไม่ใช่
ลิปสติก
ลิปสติกครับมา
คุณปิงลี่บอกกันแดดมีไหมคะ
มาเลยจ้ะ
กันแดดมีครับคุณ
มีรอแป๊บนึงเลย
รอสักครู่นะคะ
ปิงลี่มีนะคร
เดี๋ยวเรานี้จะเปิดที่ตัวนี้ก่อนคุณพี่ไหนดูที่สีไหน
ับ อ่ามา
อันนี้ลิปเป็นของอะไรก่อน
จะบอกลิปสติกชีนะคะมีทั้งหมดสี่สีนะครับลิปสติกนี้เป็นลิปสติกชีเป็นลิปสติกแบรนด์ของพี่ฮิวหวีนะฮะรู้จักไหมฮะ
ค่ะ สีสีค่ะ อ่าแกงฮิวหวีรู้จักค่ะ
แกงฮิวหวีมีพี่นัทนิสามณีพี่ตูนพี่เอแคลร์แล้วก็พี่มิกนะฮะผมอ่า
ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
สี่ตัวนี้เลยมา
เอออยู่
ซามิน่า
สี่ตัวสี่สี
พี่จะให้ซามิน่าลองแล้วก็ใช้ตัวนี้ด้วยดีกว่าเพราะจะบอกว่าตัวเนี้ย
ตัวไหนเอ่ย ค่ะ
คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกท่านที่ไม่ว่าจะทากันแดดทาครีม
ค่ะ
หรือลงรองพื้นหรือจะแต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีตัวนี้ติดที่บ้านไว้เลยนะ
เพราะ
เพราะตัวนี้เป็นตัว cleansing นะตัวเนี้ยลบได้หมดจดเลย
อ่า
ตัวนี้บอกเลย
ใช้กับหน้ากับปากใช้ได้หมดเนาะไม่มีข้อจำกัดนะคะ
อืม
ตัวนี้เขามีสองสูตรสองสีเดี๋ยวเราจะค่อยๆขายไปนะเรามาเริ่มกันที่ลิปก่อนนะคะ
โอ้ย อ่า
ตัวนี้
ลิฟก่อนมา
มาเลยค่ะลิปลิปลิป
พี่นิสาสวัสดีครับ พี่นิสาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัทนิสามณีสะบัดแป้
อ่า
คุณติงลี่บอก
ง
เอฟ ซี พี่ฮิปโป
เอฟซีพี่โป
เออ สวัสดีครับมา
แม่มี F นะ แม่มี F นะ
มีเอฟ ซี ไปอีก
เออ
เออ มา ซามิน่า ซามินาเอเอ
เขาบอกแล้วนะคะว่าลิปชีเฉพาะในไลฟ์ถึงจะเป็นราคานี้นะจ๊ะ ซื้อนอกไลฟ์ไม่ได้ราคานี้นะแม่
ใช่ อ่ะ
โอ้ยตอนนี้สี่ร้อยคนละค่ะ
สี่ร้อยคนแล้วครับเย
เร็วมากปังป้
ขัอบคุณ
ง
สี่ร้อยหกสิบ โอ้ย สี่ร้อยแปดสิบ คนแล้วขอบคุณนะครับ
เออ คุณพุกกี้ถามว่าเลี้ยวชีมันปังยังไงแม่
มันปังจังไง
ลิปชีมันปังยังไงอยากรู้ใช่ไหมว่ามันปังยังไงมา
ทาให้ดูเลย
สี number one
นี่นะคะ number one อ่าทาก่อนหนึ่งทาเลย
อ่ะ หนูลองทานี้ ทานี้
หานี้
ถามนี้
ทานี้วาซาน
อุ้ยพี่สวยว่ะ
ซูมไหมต้องซูมไหม
อ่ะซูมมา หนูขยับมาใกล้ๆหน่อยมา เราจะต้องชิดติดกัน
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยอ่
เอ
โอ
อ
าโอ้ยดีสีดี
้ สีสวยมาก
สีดีมาก รหัสอะไรเตรียมไว้นะ เพราะพวกตัวนี้พ่อค้าจำรหัสไม่ได้จ้า
มาแล้วจ้าลิปชีนะคะ วันนี้ก็จะให้
ลิปชีสีศูนย์หนึ่งตัวนี้
ลิปชีสี่ศูนย์หนึ่งยังไงยังไง
เราให้น้องซามิน่าลองทาดู เราจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร สีเป็นยังไง
ลิปชีสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ เขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยอันแรกเลยประทับใจให้คะแนนแพ็กเกจก่อนนะ
อ่า
ให้แพ็กเกจเนี่ยสิบนะนี่ให้นี่ให้สิบจุดหนึ่ง
อ่า สิบไหม อ่า
ให้ สิบจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็สีที่ทาค่ะ
ถูกครับ
สีนี้นะคะ พอทาแล้วทำให้หน้าปรับสว่าง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผิวเข้มนะคะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่าจะล่องลอยทามาแล้วได้
ถูกต้อง
feel แบบ Barbie Girl นะคะ
ถูกต้อง in a Barbie girl
ได้ feel Barbie Girl ขอรหัสหน่อยจ้า
รหัสซี หกศูนย์ ครับ ราคาจริง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมขอขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ เออ มา ใครเอา อย่าให้ทาอย่าให้ซาบีน่าทาปากฟรี
เออ
เออ ต้องซื้อแล้วล่ะครับ
ต้องซื้อ
สวัสดีครับ สวยปังดูดีมากในราคา เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครรับ ซี เอฟ มาเลย ซีหกศูนย์ครับ
ย้ำนะคะพี่นัทนิสาบอกอยู่ว่าราคานี้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะนอกไลฟ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทในไลฟ์เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่หกศูนย์
อ่า
ซี เอฟ มาเลย
พิมพ์แค่ ซี หกศูนย์ นะ ซี หกศูนย์ มา ใครเอา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ลิปสติก
สีนี้นะคะสี่ศูนย์หนึ่งนะคะของชีชีคอสเมติกนะจ๊ะ
อ่า ดูสิทาแล้วสวยเลย อ่ะ ซูมให้ซาบีน่าอีกหน่อย
ปังปัง
ซูมให้ซาบีน่าอีกหน่อย เออ ดูอ่ะ
โอ้
อ่า
อุ้ย
ซี หกศูนย์
คุณนิธิดา
คุณนัทนิชาขอบคุณครับได้ไหม
C S C ว่ะไม่ได้ต้องเขียนว่า C
ได้ไหม
ได้ได้ได้
หก ได้
ดูยัง
ได้
ได้ไหม
ดูแล้วใช่ไหมโอเค ขอบคุณคุณนัทนัทธิดาด้วยนะครับเย้
เออ
มีสี่เบอร์
มีสี่สีครับพี่นัทนิสาถูกต้องแล้วครับ มีสี่สีเห็นไหมเจ้าของแบรนด์มาเองมาช่วยเราขายด้วย ราคามีแค่ในไลฟ์ของยีสพาช็อปเท่านั้นนะในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ที่อื่นเราไม่รู้นะ แต่ที่นี่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในราคาเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้น
อ่ะ
พี่นะ
ขอบคุณคุณออยครับเย้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้
ซี เอฟ ก็มาแล้ว
ถ้าสมมติ
ค่ะ
ลูกค้าซื้อเยอะเกินหนึ่งร้อยชิ้นพ่อค้าจะถอดเสื้อโชว์
อุ้ย
เออ
ได้ยินไหมหล่อนออกจากไลฟ์ฉันแล้วไปเลยนะถ้าซื้อเยอะเขาถอดเสื้อโชว์นะ
เออ เอ อ เมื่อวานเห็นมีคนบอก
บอกเลย confirm ว่าขาวจริง
เออดูได้
อุ้ย
ซี เอฟ ซี หกศูนย์ คุณลูกค้าครับ พิมพ์มาครับ
พัทรดาค่ะ
ซี หกศูนย์ ติดไหมครับ
ติดไหมคะ
ติดไหมครับ
มาแล้วมาแล้วติดแล้ว
เอ๊ขอบคุณครับ เอ๊ ขอบคุณครับ พ่อค้าราคาเท่าไหร่ครับ
พอขาราคา
น่ารักสุดๆ พ่อค้าไม่มีราคาหรอกครับ พ่อค้าแค่อยากขายสินค้ามีราคา ให้คุณลูกค้าได้ลองใช้ดูนะครับ
ถูกถูก
พ่อค้าไม่มีอะไรมากครับ แค่ลูกค้าอุดหนุนพ่อค้าก็ได้ใจ
ออนสุด
อ๋อสุด
พ่อค้าไปแล้วครับ
สุดฤทธิ์
เออ ขายของสุดฤทธิ์เนาะ
รำคาญ
เอ อ
มาดูต่อ
หนูมา ตัวไหนมา
ยังไง
ยังไง
สีนี้เอาเปลี่ยนสีหน่อย
เปลี่ยนสีมา เดี๋ยวให้ลบหมดแล้วพ่อค้าจะขายสินค้าตัวนี้เนอะ
เปลี่ยนสีหน่อย ได้เลยได้เลยค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ลบดียังไง ลอง ลอง รอบเดียวปรึ๊ด
อันนี้นะแช่แป๊บแป๊บ
มา
แม่มาแม่มา
สวัสดีค่ะพี่แอนนา
พี่แอนสวัสดีค่ะ
ช่วยดูด้วยนะว่าพี่แอนนาเป็นอะไรเป็น top fan นะบอกเลย เออ ขอบคุณครับพี่แอนนา เข้ามาดูให้น้องตลอดเลยต้องขอบคุณพี่แอนนาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์น้องตลอดเลย
ออกหมดแล้วจ้ะ
ดูสิแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
โอ้ยแต่ว่าอ่ะดีเนาะ
ใช่แค่แตะแล้วก็ดึงออกได้เลยไม่เจ็บไม่ถลอกไม่ถลอกปอกเปิกนะจ๊ะ
ตัวเนี้ยไม่ต้องพูดมากนะ ตัวนี้มันดีอยู่แล้ว ถอดก่อนได้ไหมแล้วค่อยซื้อ
ปากไม่แห้ง
กาญจน
ตาม
ด้วย
อ่า ซื้อก่อนสิครับ
า
เดี๋ยวจะถอดให้ดู ถอดเสื้อให้ดูอ่า
อาสีแรกผ่านไป เอา
คุณเบลซื้อนะจ๊
เย
ขอบคุณครับเย้้ขอบคุณครับ
ะ
มา
ทุกคนอย่าลืมเข้าไป ซี เอฟ นะคะในเพจยีทพาช็อปนะคะ
ยีสพาช็อปนะครับ ฝากกดไลค์เพจ แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ดึง
กดไลค์กดแชร์เพื่อที่เราจะได้เด้งมาหน้า
อ่าถูก อ่า
feed พวกคุณนะคะสีต่อไปค่ะพี่ยีท
ใช่จะได้มา feed คุณ สีหมายเลขสองครับ คนไหนที่มาเชียร์น้องซามีน่านะครับ อย่าให้น้องซามีน่าต้องทาลิปสติกเสียเปล่านะครับ
ฟรี
ทาแล้วเช็ดแล้วพ่อค้าก็อยากขายนะอ่ะตัวนี้เลย
<laughs>
สี number two อ่ามา
Number two โอเคมาค่ะลองดูนะคะอันนี้ซาว่าสีเขาจะดูเข้มกว่านิดนึงใช่ไหมเมื่อกี้จะออกชมพูแบบชมพูบาร์บี้เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ
ไปเลยครับ เออ ใช่ อ่าถูกต้อง
ซูมเลยไหมซูมเลยไหม
คะ
ชมเลยชมเลย
ซูมเลยไป ซูม ซูม อ่า ได้ไหมฮะ
จริงๆทาแค่รอบเดียวก็เข้มแล้วนะ
เออ มันเป็น semi matte
อ่า
จากที่คุณเจ้าของแบรนด์เขาบอกมา ไม่หนักปาก ดูสิ ติดทนนาน
ให้ความเบา
ดูสิอ่าสีนี้สวยไหมอ่าสีเนี้ยเป็น everyday look ได้เลยนะ ดูสิ ซาบีน่าใช้ได้แล้วสวยมาก ใครจะเอาตัวนี้พิมพ์รหัสมาเลย สี่หกหนึ่ง ในราคาเท่ากัน เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เออ
นอกไลฟ์ร้อยเก้าเก้านะจ๊ะในไลฟ์เก้าสิบเก้าเท่านั้นนะจ๊ะอันนี้สี่ศูนย์สองจ้า
สี่หกหนึ่งมา ห นึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่า ลืมบอกไปว่าซื้อหนึ่งชิ้นในราคา เก้าสิบเก้า บาท มีค่าส่ง หกสิบ บาทเท่านั้น ชิ้นต่อไปราคา ยี่สิบ บาทนะครับ คนไหนช็อปครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท พรุ่งนี้พ่อค้า
อยู่ในกรุงเทพ
จะให้บริการจากพนักงานพ่อค้าไปส่งให้ถึงที่เลยในราคา
ไปส่งถึงที่เลย
หนึ่งพันสองร้อย บาท เฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นนะจ๊ะ
กรุงเทพนะจ๊ะสำหรับคนอยู่กรุงเทพนะคะซื้อสินค้าภายในเพจของยีพาช็อป
เออ ใช่แล้วฮะ ถูกต้องครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทขึ้นไปนะคะพรุ่งนี้เช้าคุณรอรับของได้เลย
อ่า เท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้า บาทครับ ราคาลิปสติกราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
ลูกสาวบอกว่า อยากให้พี่ยานิสามันมีมาอีก
อยากให้พี่นันนิสามานีมา
มา
อ๋
อีกโอ้ย
แน่นอน
อ
แน่นอนครับ
ถามคิวก่อน
ต้องถามพี่นิสาก่อนครับ เพราะว่าพี่นิสาคิวแน่นมาก วันนั้น
มีคิวไหม
วันนั้นโชคดีมาก เป็น เป็นโชคดีของเพจยิปพาช็อปมากที่พี่นิสามา เขาเรียกว่ามาเยี่ยมเยียนมาช่วยขาย
อ่า
ขายไม่พอช็อปไปอีกหลายหมื่นเลยจะบอกว่าอย่างนี้
<laughs>
ขนาดพี่นิสามานียังช้อปปิ้งขนาดนี้เลย
ครับผม
แล้วคุณล่ะครับ ต้องช็อปหรือเปล่าเอ
เออ
สินค้าเพจนี้นะคะสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์สินค้าราคาพิเศษลด
อมาสิเอ้ ย อ่า
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็นของแท้ของดีแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าพี่นัทนิสาเนี่ยเขาก็มาช็อปใช่ไหมคุณพี่บอกไปว่าหมื่น
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วขนาดพี่นัทนิสายังซื้อร้านนี้แล้วคุณเป็นใครทำไมจะไม่ซื้อนะจ๊ะ
อ่า ถูกต้องครับอยากได้สินค้านอนก่อนหนึ่งคืนพ่อค้าได้กล่าวไว้
ว้า ยแรงมากทุกคนหิวพ่อค้าหมดเลย
รู้ไหมใคร รู้ไหมใคร
ใครใคร
ตาย
<laughs> เฮ้ย คุณแนน สี่หกศูนย์ ขอบคุณครั
เอ
ขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล
บ
อ
ขอบคุณครับ
้ว
ต้องได้เห็นพี่ซามีน่าไปออกรายการที่นัดนะ
เออ
อันนี้ต้องคุยกันนะหลังไมค์นะ
อ่าพี่นัทยังไง
<laughs> กิ้วกิ้ว
พี่นัทยังไงถามพี่นัทก่อน
อ่า
พี่นัทสนใจในตัวน้องไหมอยากให้น้องไปแบบสะบัดแปลงอะไรยังไงไหมพี่นัทขา
อ่า อ่า มาดูไลฟ์เพราะรักเธอซามีน่า
มา
เอาสิ โอ้ รักน้องอย่าลืมอุดหนุนสินค้าพ่อค้าจะได้เอาน้องมาออกรายการบ่อยๆออกไลฟ์บ่อยๆนะ
ใช่ มาอีกเรื่อยๆนะคะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าเมื่อวานช้อปปิ้งกับยีทเยอะๆ น้องจะได้มาอีกพ่อค้าทำตามสัญญาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะ
รวบผมสวย อ่า
ช็อปกันเยอะๆช็อปเยอะช็อปเยอะช็อปเยอะซาก็จะมาบ่อยมาบ่อยมาบ่อยนะคะ
อ่า ถูกต้องครับ พ่อค้าแซ่บมากขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชมพ่อค้า
ตัวต่อไป
มา ตัวต่อไป
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดลิปก่อนคุณพี่ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวซูมอีกรอบหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ยังไม่มีใครเอามีแต่คนเอา สี่หกศูนย์ อย่าลืมตัวนี้ซามิน่าใช้แล้วสวยตัวนี้เป็น everyday look ได้ดูสิยิ้มแล้วสวยอ่ะอ่ะเขาบอกว่าลิปสติกทาแล้วสวยสวยมักนกตลกมักได้ทั้งสวยทั้งตลกไม่นกนะจ๊ะเออเอา
เออ
ไม่ใช่ทั้งสวยทั้งตลกนกนกได้ได้เหรอพี่
สิ เออมาขอโทษนะฮะแอดมินขอรีโมทแอร์
ได้ปะ ร้อนร้อน
อุ้ยหนูหนาว
จริงเหรอ
ไอ้คนด่าคนร้อน
พ่อค้าเงินไหลแล้วพี่ขอเพิ่มอีกสักขอลดอีกสักองศาสององศาได้ไหม
พี่ถอดเสื้อ
ไม่ได้หรอก
อ่ะ
เออไม่ได้หรอก
ฉัน
อะไร
บ้า
ได้ปะ
หน้าแปลกแดกเทวดา
หน้าแปลกแดกเทวดาคุณฮิปโปลอง เอ ซี ดี ซี ปี สองพันแปด ได้กล่าวไว้นะฮะไม่เกี่ยวกับผมหน้านี้
ฉันแดกก่อน
บอกไว้ก่อนตามมาจากซาบีน่าซามีน่ามาไลด้วยทุกวันรวยๆเฮงๆปังๆแน่นอนขอบคุณครับ
เออสาธุคุณพี่ก็มาอุดหนุนนะอุดหนุนแล้วจะได้กลับเออใช่ค่ะอุดหนุนแล้วจะกลับมาได้บ่อยๆนะคะ
ต้องอุดหนุนด้วยนะครับอุดหนุนผมด้วยนะ ใช่เอาลบแล้วเหรอเฮ้ยไวมาก
อ่ะมาตัว อ่าไวมากเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาดีเดี๋ยวมาขายต่อแป๊บนึงใจเย็นๆ
มา
อุ้ยแรงมาก
ต่อไปต่อไปตัวนี้เลย
สี่
สี่ศูนย์สามสีสี่ศูนย์สามนะจ๊ะ
อุ้ยหนูชอบตัวนี้มันจะมีความเป็นนูดโกโกรนิดนึงนะคะเดี๋ยวลองดูว่าสีจะออกมาเป็นยังไง
อ่า ลองดูซิจะใช้แล้วเป็นยังไง อ่า แต่ลูกค้าคงไม่ได้ยินเสียงเพลงหรอกเพราะเราเต้นแรงมากเลย
สีมิกปะสีมิก
อ่าสีนี้คือสวยใช่
สีพี่มิกใช่ไหม
คิดว่าน่าจะใช่ใช่
ใช่สีพี่มิก
อ่าสีหนึ่งของพี่นัทดิสามณีสีที่สองของพี่เอแคลร์สีที่สามของพี่มิกซ์
สองเอแคร์ เออ
มาแล้วจ้ะ
เฮ้ยดีอ่ะ
อ่าดูสิ
อุ้ย
สีนี้ไม่เอาได้อย่างไรสีนี้ไม่เอาได้อย่างไรขึ้นมารหัสสินค้า สี่หกสอง สี่หกสอง ครับมา สี่หกสอง ครับ
ตัวนี้ สี่หกสอง นะคะ ตัวนี้
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
สี่ศูนย์สาม ค่ะ ของ She Cosmetic นะคะสี่ศูนย์สามย้ำราคากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
เอ อ
นอกไลฟ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถูกต้องครับ
ซื้อในไลฟ์ที่เพจนี้เพจนี้จ้ะ ยีทพาช็อปจัดไปเลยเก้าสิบเก้า
อ่าเก้าสิบเก้าบาท
บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
รวมค่าส่งยังถูกกว่าเลยจริตทาลิฟยังสวย
จริตทาลิปยังสวย
สวยแล้วคนไหนอยากสวยเหมือนซามิน่าต้องอุดหนุนน้องซามิน่านะครับคุณลูกค้าอย่าลืมอุดหนุนยีสพาช็อปนะครับแล้วก็ช่วยอุดหนุนยีสจะได้จ้างน้องซามิน่ามาช่วยไลฟ์ได้ตลอดตลอดนะครับมา
ใช่ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ